สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ กลับมาพบกับช่อง pang TV Channel กันอีกตามเคยนะคะ วันนี้นะคะทุกคนแป้งจะมารีวิว บ้านรถสไตล์มินิมอลในเกม Sakura School Simulator กันนะคะ หลายๆคนที่ดูคลิปนี้เนี่ยอาจจะมีบางส่วนที่รู้จักและไม่รู้จักนะคะ รถบ้านเนี่ยก็จะเป็นรถที่มีลักษณะในบ้าน ก็คือจะเป็นแบบในรถเนี่ยจะเป็นเหมือนกับเราใช้ชีวิตเหมือนในบ้านนะคะ เพียงแค่จะมีล้อเคลื่อนที่ได้นะคะทุกคน ก็คือเรียกง่าย ๆ คือบ้านเคลื่อนที่นะคะ ได้รอบโลกเลย อ่ะรีวิวตรงนี้ก่อนนะคะทุกคน อันนี้เป็นอะไรอ่ะ คล้ายๆแบบเต็นท์หรือเปล่านะคะทุกคน สถานที่ลืมบอกนะคะ ก็คือจะอยู่แถวๆด้านหลังของภัตตาคารอาหารนะคะ ทุกคนอยู่ติดกับตรงกันข้ามของร้านอีกฝั่งหนึ่งเนาะเป็นร้านอาหารญี่ปุ่น ตรงนี้เนี่ยน่าจะเป็นเต็นท์หรืออะไรสักอย่างที่แบบอาจจะมีการย่างบาร์บีคิวหรือไม่ก็อยากจะแบบเปลี่ยนบรรยากาศมานั่งปูเสื่อนอน แล้วก็บังแดดตรงนี้นะคะ ถ้าผิดก็ขออภัยนะ ใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์ได้นะคะทุกคน ส่วนตัวแจ็คพอตในคลิปเลยก็คือจะเป็นบ้านรถคันนี้นะคะ เป็นสีครีมนะคะทุกคนตกแต่งสไตล์มินิมอลนะคะ จะมีดอกทานตะวันด้วยนะคะทุกคนเข้าไปดูกันเลยว่าข้างในจะใหญ่ขนาดไหน นี่นะคะทุกคนจะเป็นรถสไตล์ชั้นเดียวนะคะะรีวิวจากด้านหน้าเลย ตรงนี้จะเป็นที่ของคนขับนะคะ จะมีที่นอนคนขับ แล้วก็จะมีเป็นน้ำโค้กชาเขียว กาแฟนะคะทุกคน แล้วตรงนี้ก็จะเป็นที่ของคนขับนะคะ อ่าตรงนี้เลย จะรีวิวแบบละเอียดละเอียดเลยเนาะ เนี่ยนะออกยังไงเอ่ย ออกตรงนี้ ส่วนตรงนี้นะคะก็จะมีทีวีจอเล็กๆนะคะทุกคน แล้วตรงนี้ก็จะเป็นโซนของตู้กดน้ำนะคะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นตู้ที่ใส่ผักผลไม้ต่างๆเห็นไหมมีแตงโมส้มแอปเปิ้ลผักต่างๆนะคะ แบบเป็นการใส่ตู้ที่เรียบร้อยมากๆเลย สไตล์ของในบ้านก็จะเป็นแบบพวกไม้มินิมอลนะคะทุกคนออกแนวแบบครีมครีมน้ำตาลน้ำตาลเนาะ อันนี้จะมีสองชั้นนะคะ ชั้นล่างเนี่ยจะเป็นมุมที่ทำงานนะคะ ทุกคนนั่งเล่นอะไรเงี้ยจะมีแบบคอมแล้วก็มีอาหารเล็กๆน้อยๆแล้วก็จะมีสมุดวางไว้แล้วก็เครื่องปริ้นนะคะ มีกีตาร์เล่นได้จริงๆนะคะ ทุกคนแต่ว่าจะคลานไปเอายังไงเอ่ย ตัวชั้นบนนะคะ ทุกคนก็จะเป็นที่นอนแล้วนะคะ จะเป็นเตียงนะคะ สามารถนอนได้เยอะสุดก็สองคนเนาะแต่ว่าแนะนำนอนคนเดียวจะดีกว่า แล้วก็มีแอร์ด้วยนะคะ ทุกคน แล้วก็มีคอมด้วยนะ ในในรถเนี่ยน่าจะมีคอมประมาณสองอันนะคะ ทุกคน มีแอร์ด้วยไม่ธรรมดานะคะ ทุกคนเย็นน่าดู ห้องตรงนี้นะคะทุกคนใครที่ขี้เกียจแวะปั๊มหรือแบบไม่มีเวลาหาปั๊มไม่เจอเนี่ย ก็ในรถเนี่ยจะมีห้องน้ำเลยนะคะ สามารถอาบน้ำได้แล้วก็มีส้วมแบบนี้เลย อะไรเนี่ยมีส้วมแล้วก็สระผมติดๆกันเลยนะคะ มีฟิล์มอาบน้ำต่างๆนะคะ ห้องน้ำก็จะเล็กๆนะคะทุกคน โซนสุดท้ายนะคะ จะเป็นโซนของห้องครัว จะมีจานชามต่างๆ อ่างล้างจาน มีทุกอย่างเหมือนในบ้านเนาะ อันนี้ก็จะเป็นหม้อหุงข้าวเปิดปิดได้ แล้วก็กาน้ำร้อนเปิดปิดได้นะคะ จะมีพวกอาหารน้ำต่างๆวางไว้เนาะ อันนี้ก็เป็นไมโครเวฟต่างๆนะคะ วางของได้ด้วย ก็จะเป็นบ้านรถสไตล์ชั้นเดียวนะคะ มินิมอลแบบนี้เลย แต่ว่าใครที่มาอยู่เนี่ยรู้สึกว่าสบายน่าดูเลยนะคะ สำหรับ ไอ ดี ก็คือ ไอ ดี นี้เลยนะคะทุกคน ใครที่อยากจะเข้าเนี่ยเข้า ไอ ดี นี้ได้เลยนะ คลิปนี้เนี่ยแป้งขอคนละหนึ่งไลค์ แล้วกดติดตามให้แป้งด้วยนะ บ๊ายบายค่ะทุกคน